มีมีบัตรไหมน่ะ เว้ยไม่โดน ใครเสียชีวิตอะไรเนี่ย โหสามคนเลยอ่ะ อะไรครับเนี่ย โหปักปักธงแคนใส่ใส่ด้วยเหรอเนี่ย โห เฮ้ยเพื่อนจะจะไหวไหมไหม เนี่ย อะไรเนี่ย โห จู่ๆคนคนดูก็ลดเฉยเลยอ่ะ เหลือเหลือสิบเจ็ดคนละ สิบแปดสิบเจ็ดสลับอยู่อย่างนี้เลยอ่ะ เกมแรกของวันอ่ะผมไม่ไม่ไม่ได้วอร์มเลยเลยอ่ะ
Double kill.
เฮ้ยมีการซ้ำศพกันเกิดขึ้นเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ เฮ้ยอะไรเนี่ยขาดเพื่อนเลย น็อกหนึ่ง
First blood.
เว้ยจะยิงใครก่อนนะเนี่ย เล่นด้วยได้ไหมได้ฮะถ้าเข้าเข้ามาทันนะ ผมยังไม่เจอใครเลยอ่ะเจอแค่คนคนที่ปั๊มยาอยู่ในนะอยู่เฉยๆนะ เนี่ยเหลือเหลือคนสุดท้ายแล้วน่ะ เอ้า ดูท่าเน็ตจะไม่ดีนะเนี่ย
Double kill.
โห โอ้ เว้ยเพื่อนเปิดไกลแล้ว ฝั่งนู้นหลุดหลุดแล้วนะ เอ้า
First blood. Double kill. Triple kill.
อะไรเนี่ย เกินไปเสียบัตรฟรีนะเนี่ย มาได้แล้วครับเว้ย ใช่เหรอ เว้ย ขอโทษครับผม เฮ้ยอยู่คนคนสองคนเองเองมั้งเนี่ย เฮ้ยมีคนจะเปิดไกลผมนะ สร้างเลยนะสร้างรอไว้ก่อนก่อนเลยก็ได้ครับ แป๊บหนึ่งได้ได้ไหมล่ะ เปิดหนึ่งหนึ่งไว้นะ ถ้ามีบัตรเดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่นเล่นเล่นเลยก็ได้ โห อุ้ย เผลอยิงตัวสองนัดเฉยเลย ขอโทษได้ได้ไหมครับเพื่อน ไม่ได้วอร์มอะไรก่อนเลย หายไปไหนแล้วเนี่ย โอ้เปิดเต้
Double kill.
เปิดเต็นท์หกหกหกคนเนี่ยคนโคตรเยอะเลยอะ
Triple kill.
หาคนไม่ไม่ไม่ค่อยเจอเลย ออกมาได้แล้วมั้งเนี่ยอยู่แต่ข้างในอะ โห ผมไม่ค่อยได้ได้ได้ยิงเลยได้ได้ยิงแค่คนคนเดียว เพราะผมก็ไม่เล่นมาสามเดือนกว่าได้ น็อกหนึ่งโอ้โห เอ็ม พี ไฟว์ ทำไมคนดูลดลงอ่ะใช่ พี่ก็ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันเอ้าชุบชุบกันอีกเหรอเมื่อกี้ยิงโดนหัวเนี่ย เอ้าเกินไปเนี่ย <coughs> โห คนดูเหลือสิบเอ็ดอ่ะ
Quadra kill.
ไม่ไปเนี่ยของพี่พี่อ่ะ โอ้แพ็คเกอร์ เกินไปนะเล่นระยะเลยอ่ะ
First blood.
ไม้แตกเหรอ ใช่เหรอ
Double kill.
โอ้ย
Triple kill.
โห โห เกินไปนะเกรียนเลยอ่ะ เกินไปเปล่า เกรียนอ่ะ มีแต่พวกเกรียนอ่ะ อะไรเนี่ย โอ้โห อย่าไปยอมพี่ เกินไปนะ ไม่ตายอีกแล้วอ่ะ หัวสึกกันจัดอ่ะ เตะมันออกเลย เนี่ยอึดกันมากเลยอ่ะ สองหัวไม่ตาย เฮ้ย อะไรเนี่ย เกินไป โอ้โห โอ้ เอ็ม พี ศูนย์
Double kill.
ไม่ตายกันเลยอ่ะ
Double kill.
โหยไอ้หนุ่มก็เกินไป นั่นนั่นเลยระเบิดก็เล่นอ่ะ ดูสิครับเนี่ย มาได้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  จะเกรียนกันใช่ไหมนะมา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 
First blood. Double kill.
เกินไปนะ
Triple kill. Double kill.
โอ้ยมีแต่คนเกรียนอ่ะ เกินไปเปล่า โอ้โห
Quadra kill.
เอ้ยคนนี้มัน ซ้ายขวาเลยเว้ย เฮ้ย เกินไปนะ ถ้าจะมาเกลียนกันอย่างเงี้ย
Double kill.
โอ้โห ระเบิดแต่ละลูก
Triple kill.
อะไรเนี่ย จะมาสำนึกผิดเหรอ หรืออะไรเนี่ย หัวแตก
Quadra kill.
มีแต่คนเกรียนกันอีกละ โดน ยู เอส พี เปิดไกลไปสิ จำชื่อไว้
First blood.
อะไรเนี่ย โอ้ย ช่วยจำชื่อให้ผมด้วยอ่ะโอเคครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมช่วยช่วยจำให้ ฝั่งนู้นเสียชีวิตไปหนึ่ง <coughs> เกินไป ถ้าจะมาเกรียนกันอ่ะ ผมก็เล่นเล่นไม่ได้ ดาวหนึ่ง อุ้ย โห โอ้ ขึ้นเนินเฉยเลย ดาวอีกหนึ่ง เฮ้ยบอท อะไรอะไรนะ